ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหัวใหญ่ใส่ครก วันนี้แต่งตัวเป็นแม่ค้า มาในวันนี้เห็นว่าลุงเด่นจะอ่า เอฟ ซี เอฟ ซี มาเที่ยวใช่ไหมคะพี่เคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เคน
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็วันนี้น้องอ้อยก็เลยมาแจมเห็นว่า เอฟ ซี วันนั้น
เอฟ ซี ที่เราไปหาเขาที่
ค่ะพี่นกกับพี่อุ๊ดใช่ไหมคะใช่ที่พะเยาที่กวานพะเยา
อ่าที่พะเยาอะครับก็มาแล้วก็เราก็จัดเตรียมต้อนรับเขาหน่อยหนึ่ง
วันนี้ ค่ะใช่เพราะว่าวันนั้นที่เราไปพี่เขาต้อนรับเป็นอย่างดีดีมาก
ใช่
วันนี้น้องอ้อยก็เลยยกร้านหอยครกมาถึงที่นี่มินิมาที่สวนลุงเด่นค่ะ วันนี้จัดปาร์ตี้เล็กน้อยต้อนรับ เอฟ ซี ที่สวนลุงเด่นค่ะ บรรยากาศสวยมาก บรรยากาศดีมากค่ะใช่
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเวลาจะได้เริ่ม
นี่ลุงเด่นเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวานนี้
เหมาะแหละ
<laughs> ต้อนรับ เอฟ ซี มาเลยใช่ไหมคะพี่เคน
นะเหมาะแล้วเวลาจะเหมาะแล้ว
ค่ะใช่ไหมเห็น
โยชิเห็นว่าพาเพื่อนสาวสาวๆมา
ค่ะ เอาเพื่อนสาว ยิ้มใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ว่ามาจริงไม่จริงนะ
ทางนี้หนุ่มๆยิ้มใหญ่เลย จะมีสาวๆมา
จะมาแลกปลาแซลมอนให้ให้กิน
มาแล่ปลาแซลมอนค่ะ เดี๋ยวคอยดูว่าสาวๆคนนั้นจะเป็นใครนะคะ
ข้าวที่ไมเฟน
ลุงเด่นค่ะ
อาหารตามสั่ง
ค่ะทีนี้ เอฟ ซี ของพี่อันแน่กับลุงเด่นก็มาแล้วค่ะลุงเด่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่องน้องอ้อยน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะครับวันนี้น้องอ้อยจะมาทำอะไรให้กินเนี่ย
เนี่ย ค่ะวันนี้จะทำหอยครกค่ะหอยทอด
โอ้นี่นะ
รู้ว่า เอฟ ซี มา
วันนี้ยกมาทั้งร้านเลยนะ
ใช่ค่ะ
น้องอ้อยนี่วันนี้เวอร์วัง
ยกมาทั้งร้านเลยค่ะ
เวอร์วังอลังการครับน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกยี่สิบบาท
ค่ะยี่สิบบาทชุดเล็กค่ะ
มีนางเอกมาให้น้องอ้อยได้ชิมด้วย
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่
เฮ้ย
ลุงเด่น <laughs> พี่เด่น
นางเอกชิม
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 ต้องบอกต้องบอกว่าลุงเด่นชิมใช่ไหมคะ
มานี่มาใกล้ๆดิ มาใกล้ๆเนี่ยไหน
อืมค่ะ
หาสวยไหม
ค่ะแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวยไหม
สวัสดีค่ะ น้องยีนค่ะ
น้องยีน
น้องยีน
ครับน่ารักไหม
ลุงเด่นเสียงน่ารักมาก
เป็นยังไง
ค่ะ
ทำสุดฝีมือนะน้องอ้อยวันนี้นะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องยีนได้ชิมกัน
สุดฝีมือจะให้น้องน้องยีนได้ชิมอืม
ค่ะเอฟ ซี ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอชิมนะคะ
มาดูมาสวัสดีกล้องเขาหรือยังมาสวัสดีแขกเราหรือยัง
ค่ะ ค่ะ สวัสดี
อ้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นกค่ะ วันนั้นก็ได้ไปพะเยาก็ไปเยี่ยมพี่นกกับ
พี่อูด
ค่ะพี่อู๊ด
วันนี้ตามมาที่นี่
วันนี้ตามมาถึงที่น้องอ้อยก็เลยยกร้านหอยครกมาเลยค่ะ
โอ้วันนี้มาเปิด
ค่ะค่ะ
มาต้อนรับเลยเรียก
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ค่ะค่ะ
โดยเฉพาะเลยนะขอบคุณมาก
บุฟเฟ่ครับวันนี้บุฟเฟ่
ใช่เพราะว่าไปไปที่อ่ากุดลักรีสอร์ท
กุดลักรีสอร์ท
อ่า
พี่นกกับพี่อู๊ดต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
ใช่
ใครใครจะ
ใช่
ดูแล
เป็นดูแล
ไปจังหวัดพะเยา search หาได้ใน
ค่ะ
ลาก
Google
ค่ะ
ลงน้ำเป็นอย่างดี
ลากลงน้ำเป็นอย่างดี
<laughs>
เหมามาหลายโขง
จัดเต็มจัดหนัก
ค่ะค่ะเดี๋ยวยังไงก็น้องอ้อยก็จะทำหอยครกให้ชิมนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้อยไม่เรียกปลาก่อนเหรอกินแต่เบิร์ดนี่แหละแล้ว
ค่ะโอเคเริ่มแล้วค่ะน้องอ้อยจะทำหอยแล้ววันนี้เซียนคมมา
ครับ
รอกรั่นคันกง
กินหอยก่อนไหนต้องบอกชื่อช่องเขาถูกถูกน้อย
จับเหมาะพอดี ฮะ
รอกัน
ย้อน ย้อนย้อนแสงหรือเปล่าหายไปไหนกันเออมาทางนี้ดิ
นะย้อนแสงนิดนึง
รอกันครับ
รอกรัน
เอา
เอาไปไหนล่ะน้อง
มานี่
อะไรดีอะไรเอา
อืม
เออหันมาทางนี้ขาวขึ้นเนาะ
เออนะต้องแสงอยู่ทางนี้
อันนี้หอย
ไม่ใช่ไม่กินอันนี้
หอยเดียว
ฮะ
เขาจะใส่โคกครับ
เอาเหรอ เอาก็นึกว่าให้กินมันกับแก้มได้เลย
ลองลองชิมดูคนละอันไหม
ผมชอบกินหอยอยู่แล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
เอา
อืมถูกแล้วค่ะ
เออ แล้วอย่าเลียอย่าเลียเอาเลีย
อืม
เอาชิมเหรอ
อืม
โอเคค่ะ
มุมเลย
มวม
เดี๋ยว
มี
ภาษาอะไร
เดี๋ยว
คนมีคนบ่นบอกว่าอยากกินหอยครกน้องอ้อย
คือมวม
อืม
ก็เป็นเจ้าของสูตรไงได้สูตรมาอย่างนี้ไง
ค่ะ
อืม
คือปกติ ทำแค่นี้ใช่ไหม อ้อยบอกทำไม่ได้
อืม
ต้องทำเต็มสูตรแบบ
เต็มสุด
ชุดใหญ่
อ๋อ
ทำทำแล้วห่อกลับบ้านด้วย
อันนี้อันนี้แป้งมันเหรอครับ
อ๋อสูตรเขาสูตรลับบอกไม่ได้ครับตอนนี้แพง
อ๋อผมไม่ได้เหรอ
ซื้อมาแพง
อ๋อ
สูตรตรงเนี้ย
อันนี้จะประมาณสักสองสามสองสามหมื่น
เอาไปไหมน้องอ้อยลองเด็กลองทำดูไหม
<laughs> ได้ได้แต่ใส่น้ำมันก่อนนะคะ
อ๋อต้องใส่
ใส่น้ำถึงมัน
ปากเกนมานี่เลยปากเกน
ใส่ได้ได้ได้ อ่ะได้ค่ะได้ได้ใส่น้ำมันก่อน
ต่อแต่นี้
ใส่เฉพาะช่วง
ยัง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 ไม่พออีก
จะเล่าถึง ยังไม่พอ อีก
ไฟไฟไฟมีแล้ว
เห็นน้องอ้อยใส่อย่างนี้แหละ
อืม
อ่า อันนี้เจ้าของลิขสิทธิ์ไม่อยู่
เราจัดเองซะเลย
อะไรค่ะ
จัดเอง
น้ำมันนี้ต้องเป็นน้ำมันยี่ห้อไหนนะครับ
พอ
อ๋อถ้าจะบอกก็ต้องจ่ายมาหมื่นห้า
อ๋อ
เอาแบบเอาแบบแบบบอกแบบคร่าวๆก็พอ
เอาลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์นะ
เออ
ว่าของปตทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่ใช่อ้าวอ้าว
ไม่ใช่
เป็นแก๊สโซฮอล์
อ้าวไม่ใช่เหรอ
แก๊สโซฮอล์ป่ะ
แป้งนี่ก็บอกได้นะอยากรู้ว่ายี่ห้อไหนบอกอยากรู้บอกไง
เดี๋ยวไม่ต้องถามต้องถามพี่อันแน่แป้งสูตรนี้
สามพัน แป้งนี้
คนที่ถนัดที่สุดน่าจะเป็นพี่อันแน่เรื่องแป้งเนี่ย
ฮะ มาคนละแป้งกัน
เฮ้ย
อ่าน้องแป้งน้องแป้ง
เราเห็นแป้งนี่ดมทันทีเลยนะโอ้ขอแป้งนี่ดมทันทีเลย
คุณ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 นึกว่าจะกินคุณคุณไง
อ่านึกว่าคน
กินกินอันนั้นไปไงกิน
กินน้องแป้ง
นะ
อันนั้นไปป่าเนี่ยกินยานั่นแหละ
อย่านั่นแหละอย่านั่นแหละ
โอเค
ยานั้นนะ
แล้วเราใส่หอยก่อนไหม
ได้ได้ได้ค่ะ
ใส่เลยก่อนครับ
ใส่หอยหรือใส่แป้ง
ใส่แป้งก่อน
ใส่แป้งก่อนเลยอ้าวได้เลย
อ้าวไปเทนะ อ้าวอ้าวอ้าวไม่เหรอ
นี่เหรอนี่เหรอใส่งี้บ่น้องอ้อย
โอ้
ไม่รู้เดาหน่อยเดา
กล้องมากล้องมากล้องมา
วันนี้เราจะกินขนมครกกันนะคะ
หอยครกเลยครับอ้าวใส่หอยใส่
อืม
อ้าวถึงเวลาอ่ะแน่
หอยใส่หอย อันนี้จัดหน่อยหอย
จับหอยจับหอย
จับหอย
ถึงเวลาจับหอย
ไอ้เรื่องเนี้ยบอก ขอให้บอก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้จัดเต็ม
ถ้าไม่ใหญ่ไม่ใช่
โอ้โห
หอยทะลักเอาไม่ใช่
อันแน่
ใส่ไม่ทันแล้วมันคงมาสุกแล้วเนี่ย
ลุงเด่นใส่น้ำไอใส่น้ำมันอีกค่ะ
ใส่มาอีกอ่ะ
ใส่น้ำมันอีก
อันนี้แก๊สโซฮอล์อย่างดีนะครับ
ระวังบุ้ม
ผมว่าเอามือเอามืออย่างนี้ดีกว่าไหม
เออลอยเลยก่อน
โอ้
มันจะไม่ทันกินได้
ลุงเด่นลอยเองเลย เร็วมันต้องลอยเลยลอยลอยลอย
คือคือเอา
มันจะไหม้ก่อน
ลอยทั่ว
ง่ายๆคนที่ถนัดเรื่องหอย
นะ
ทั่วเอาเลย
ไม่ถนัดเรื่องหอยรู้รู้
อ่า
เรา
เนี่ย
ลุงเด่น
อะไรนะ
ไม่
ชอบ
คนไอ้
ไม่ถนัด
มัน
คนเป็น
เรื่องหอยหรอก
หอย
ไม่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 
ใหญ่เนี่ย
ขอบขอบด้วยรอบนอกขอบขอบ
อืม การจับหอยผมก็รู้แล้วไม่ถนัด
อ่
เอ
ดูดิดูดิ
อ
า
ดูดิดูดิ
เออ
ดูดิ
รอบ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 
ไอ้กลัวเขารู้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีหอยเลย
ไม่กล้าจับหอยเลยเนี่ย
เจ๋งเจ๋ง
โอ้แล้วไงอีกแล้วไงอีก
เจ๊ ครบเดียวหมดแล้วเนี่ย
โคกเดียวนะ
คือปกติเนี่ยเขาทำได้ประมาณยี่สิบถาด
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
แล้วนะ
ใส่นะใส่
คือคือทำ
อ่า
ใส่รอบไหม
ทำกินนี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ทิ้งมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่น้ำมันแป้งไม่ต้องใส่แล้วค่ะ
ต้องใส่แป้งด้วยเหรอ
ค่ะไม่ต้องใส่แล้ว
ผมจะกินได้เลยอย่างเงี้ย มันอยู่บนมากเลย
ไปละหอย
สงสารชีวิตหอยเหลือเกิน
ไม่รู้เอาน้ำมันใส่อีกค่ะ
น้ำมันใส่อีก
น้ำมันใส่อีก
อ่ะยังไม่
อันนี้มันก็ไม่เข้าอ่ะพี่เกดเดิน
ให้มันทอด
เอาละทีนี้เอา เอาละเหมือนเหมือนเด็กเล่นขายของอะเนาะ
ค่ะนี่
ขาดทุนแน่
มันไม่เต็มอ่ะ อื
เอ
ม
อจะกินได้ไหมเนาะ
อันนี้มีมีรอยมีรอยผักไหม
ไม่มีค่ะเดี๋ยวรอแป้งสุกแล้วก็ใส่ไข่ยังค่ะนั้น
นี่อันนี้ อันนี้ก่อนไหม
อ๋อมัน
ไม่ใช่
ปิดท้าย
ใส่ที่หลังเนาะ
เยอะนะ
เดี๋ยวอ้อยจะเฉลยทีหลังละกัน
ไข่ก็ใส่เหรอ
ใส่ไข่ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่มันมีในขวดค่ะไข่
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อ
ใส่หรือยัง
พร้อมยังไข่ได้ไหม
ค่ะ
เอาไข่กับหอย
เอาไข่ใครครับ
เดี๋ยว
ผสม
เนี่ยนั่งยืนอยู่สี่คนเนี่ย
ขอดูก่อนขอดู
อ๋อเอาไข่ในขวด
น้ำมันนิดนึง
ไม่บอกไม่ถูกหรอกเชื่อผมทอด
โอ้ยใช้น้ำมันเยอะมากเลยอ่ะ
พี่แข่งกินเยอะๆจะได้อบอุ่น
ไม่ใช่จะได้มันมีความมันในชีวิต
เดี๋ยวเราให้กรอบนิดนึง
มันไม่กรอบครับแต่ว่า
อ๋อให้กรอบให้กรอบถ้าน้ำมันน้อยจะไม่กรอบ
ข้างล่างอะไหม้แล้วแต่ข้างบนเนี่ยกำลังจะสุกเพราะว่าเราใส่สองรอบไง
ใช่ใช่แต่เราขอขอเช็คนิดนึงก่อนนะครับ
เช็คเช็คเช็ค
เช็คเช็คเช็คข้างล่างโอ้แต่ไม่สุกไม่สุกไม่ไม่ไหม้ไม่ไหม้
ไม่สุกค่ะไม่สุก
ใช้เวลาใช้เวลา take time นะครับ
ใช้ เวลาค่ะหอยทอดใช้เวลา
นี่หอยใหญ่เนี่ยนะครับ
โอเค
หอยใหญ่ใส่ครกนะครับ
ค่ะแล้วก็รอดูผลงานละกันค่ะ
ใส่ครก
ผลงานของสามมุมสามมุม
สามหนุ่มสามหนุ่ม ในการลุมหอย
เดี๋ยว ฮะ
ลุมลุมหอยทอดลุมหอยทอด
อย่างนี้เลยเหรอ
พูดยังไม่จบ
พูดพูดผมเห็นภาพ
เออ
เห็นภาพเลยอ่ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวเนี่ย
ค่ะ
โอ้น้องอ้อยหนาวเหรอครับน่ะ
เหงื่อตกเลยนะครับ
เหงื่อแตกพักเลยอ่ะ
เงินตก
อ้อยกินอะไร
กลัวลุมไง
สงสัยเมื่อกี้นี้หรือเปล่า
ปกติผมว่าผมขี้ร้อนแล้วนะไอ้อ้อยเป็นอะไรอ่ะอาบน้ำมาใหม่หรือเปล่า
นั่น
ที่อากาศก็เย็นอยู่นะเนี่ย
เอายังใส่แล้วยังใจร้อนเนี่ย
ใจร้อนเอาใส่เลยค่ะน้องอ้อยกลัวแป้งข้างล่างมันจะไหม้
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เอาใส่เลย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 
ใส่ไข่ใช่ไหมครับ
ค่ะใส่ใส่ได้ค่ะ
ไข่ไข่ที่ตีแล้ว
ใส่ได้ใส่ได้ค่ะ
สอง
เออพี่
ใส่ไข่ใส่ไข่เอาเลยนะ
บอก
ใส่ไข่พี่แล้วได้อย่างนี้เหรอ
บอกให้ใส่ได้บอกให้ใส่ได้เลยพี่ก็เอาเลยเหรอ
โอ้โ
ใส่ใส่ไข่ใส่
ใส่ไข่
ห พี่ไทยใส่ยัง
ยังค่ะ
โอ้ยังอยู่นะ
นี่จะใส่เลยนะ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้
ไม่ถึงไม่ถึง
อันนี้จะขาดทุนอันนี้ นี่จะขาดทุน
กินกินได้กี่เปอร์เซ็นต์นะพี่กบ
จริงแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วที่เหลือ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์จริง
อยู่ได้อยู่นะได้อยู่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 
ดูลักษณะน่าจะนุ่มอยู่
น่าจะนุ่ม
ยังไม่แดงยังไม่เหลืองยังไม่เหลืองอุ้ย
น่าจะนุ่มอยู่
น้ำมันใส่อีกค่ะน้ำมันใส่
ได้ได้
ไม่สุกใช่ไหมนุ่มเนี่ย
อีกน้ำมันใส่อีก
ไม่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 มันเป็นอันนี้ไง
ให้ดูดูลักษณะแป้งนุ่มอยู่นะ
เดี๋ยวมันเหลืองเดี๋ยวมันเหลือง
ความร้อนมันอยู่ด้านเดียวเดี๋ยวขยับมัน
ค่ะใช่ เพราะปกติอ้อยจะถ้าเป็นกระทะเล็กอ้อยจะใช้ใช้เฉพาะตรงกลางอะค่ะ
อ๋อเขาเอาแต่ตรงกลาง
ไฟมันไม่ถึง
เดี๋ยวผมขอกินตรงกลางแล้วกันนะงั้น
ผมก็เหมือนกันนะรู้แล้ว
<laughs> ฮะ
อืดแน่เย็นนี่
ข้างๆให้เซียนคมกินนะ
ฮะ
อ่า
เป็นอะไรนะน้องเป็นอะไรครับน้องเป็นอะไรครับตื่นเต้นอะไรอ่ะ
วันนี้หนุ่มๆเยอะเลยไง
สงสัยสงสัยเริ่มออกฤทธิ์แล้วเดี๋ยว
ผมว่า น้องอ้อยกินอันนั้นแหละขึ้นของขึ้น
นี่เด้อ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ยาอะไรนะลูกดก
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ฮะเส้นคม
อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย
เดี๋ยวขอซูมขอซูมขอซูม
ฮะ
เนี่ย
ฮะ
มันไม่ดีนะใช่ไหม
ทำไมเอามือไปวางไว้อย่างนั้นอ่ะ
มันเป็นเลนนะ
เนี่ย
เอา
ขอบกิน พี่เคนจองเลยไม่มีใครกินเลยพี่เคนจองแล้วว่ะ
ว้า
โอเค
แต่ว่าจองไว้แต่ว่าขอเอากลับโรงแรมด้วยผมงงอยู่
เดี๋ยวกลับด้านเลยก็ได้ค่ะอ้อยอ้อยดูก่อนอือ
บอกให้ตัดอย่างนั้นล่ะ
ใส่อันแน่เหรอ
หือไข่ของเรา
พี่เคนไง
เอาบอกว่าขอนะขอนะเอากลับโรงแรมด้วย
จะให้อร่อยต้องไปยัดใส่กระป๋องอีกทีนึงฮะ
เอาละ
โอเคกลับด้านเลยค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ฮะ
กลับด้านอีกทีหนึ่งให้มันสุกอีกด้านหนึ่ง
ไม่ จะกินง่ายไง
อ่า
ทดสอบนะทดสอบ
ยกใส่ปุ๊บกินกัน
ข้างตรงกลางน่าจะได้แล้วแต่ว่าขอบขอบอาจจะช้าหน่อย
โอ้นี่ครับเป็นแป้งสูตรลับนะครับ
เหลืองแล้ว
ยังไม่ใส่อันนี้ต้นหอมผักชีใช่ไหม
ค่ะใส่ทีหลัง
อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะกลับแต่ตรงกลางก่อนก็ได้ค่ะข้างนอกมัน
อ๋อ
ไฟไม่ถึง
โอ้โหโอ้โหไม่ซื้อครับ ถ้าทำอย่างนี้ผมไม่ซื้อ
ไม่สวยเหรอไม่งามเหรอ
ครบ ออกความอย่างเดียวนะไม่ต้องไม่ต้องความนะ
ค่ะความความ
ไม่ใช่
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
เราไม่ซื้อกินฟรี
อืมอืมอืม
สวยสวย
อืม
กรอบกำลังพอดีค่ะ
โอ้
เขี่ยหอยกันใหญ่เลย
<laughs> ต้องจริงจังมาก
จริงจังมากเรื่องหอยเนี่ย
<laughs> หน้าตาจริงจังมาก
แต่ละคนนี่หรอ
หอยนี่อุ่นๆอ่ะ จริงๆเขาอยากจะให้สาวๆมาแค่หอยได้ไหม
เออ
ทำไมน้องร้อนต้องให้สาวๆเอามา
สาวของเรา
อ๋อหน่อย
พลิกเลยครับ
ความเสียว
พร้อมกันเลยนะคะ
อะไร
หมดหลายแล้ว
วันนี้ได้ไหมเอาเป็นแผงนี้ได้ไหม
ได้ได้
ได้
คือเอาเป็นแผงเลย อู้อร่อยมากอ่ะ
ยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังเลยเด้อ
ยังนะ
ยัง
ยังไม่ได้เลยน้องบอกยังไม่ได้เลย
ยังยังยังจะเล่นอีกยัง
ยังไม่หิว
ไม่ยังไม่ยัง
เฮ้ย
มันต้องใช้ตะเกียบ
มันที่คีบด้วยด้วยก็ได้ค่ะที่คีบเนี่ย
เวลาไปขายนี่อันละยี่สิบเหรอครับเนี่ย
ห้าชิ้นยี่สิบค่ะ
ทำไมมันทำแล้วปวดเอวปวดเอว สูตรเนี่ยก้มอย่างเงี้ย
มันจะต้องไป
ต้องโกนนะ
ต้องตะเกียบอีก ชีวิตคมระบวย
ก้มระบวย ยาผวนเป็นบ่ ก้มระบวย บวยทองคำ
นี่
ไม่รู้ทำหอยเสร็จแล้ว
หอยไปแล้วหอยหนีแล้ว
วางแล้วบ่
หอย
นี่หายไปไหนอันนึงอ่ะ
หอย
อ๋อนี่
คุณเอ็น
ตรงนี้มันทำ
ลุงเด่นพริก
อ๋อกินแล้วเหรอ
อยู่นี่มันนี่นี่มันอยู่นี่ อ๋อโอเคแล้วนะน้อย
โอเคค่ะเดี๋ยวรอไข่
พี่ไทยยังไม่ใส่ใช่ไหมครับ
เออไม่ใส่พริกไทยเลย
ไม่ค่ะไม่ไม่ใส่พริกไทยเอาออกข้างนอกค่อยใส่
อ๋
อ๋อ
อืม
อ
อ๋อเลยทีนี้อ๋อ
อ๋อ
ถ้าใส่อย่างนี้มันมันเปลืองพูดง่ายๆเวลาใส่ ทีก็ลืมว่าใส่อีกใส่มันเปลืองนะ
ค่ะแล้วแต่คนชอบหรือไม่ชอบ
อาที่ถึงบ้านอะไรไหม
ไข่ไข่
โอ้ย
ไข่เหลืองหรือยังไข่เหลืองแล้วก็โอเคแล้วค่ะตรงกลางน่าจะได้ละ
โอ้มามา ขายแล้วครับ
ขายแล้วขายแล้ว
กี่อันยี่สิบครับนี่
ห้าชิ้นยี่สิบค่ะ
หนึ่ง
กรอบหรือยังไข่
สองสาม สี
หัน่ ลุงเด่นหัน
โอ้เนาะ
หันหน้าหอยขึ้นมาด้วย
ตายละหอย
อ๋ออ๋อโอเคขึ้นไป
หอยติดคก
สอง
ผมว่าหอยมันแห้งไปหน่อยนะต้องใส่น้ำมันอีกหน่อย
สาม
โอ้ยน้ำมันเยอะขนาดนี้ยังบอกยังจะเอาน้ำมันอีกเหรอ
สี่
นี่นี่มีน้ำจิ้ม
ห้าโอ้
โอเค
มานี่เราก็เติมนี่ใช่ไหม
วันนี้ไม่มีถั่วงอก ค่ะแล้วก็ผัก
ใส่น้ำจิ้มก่อนไหมอ่ะ
ชี ใส่ผักชีแล้วก็น้ำจิ้มตามใจชอบเลยค่ะ
อ๋ออย่างนี้นะ
เนี่ยพี่เคนหอยมันแห้งไปหน่อยอ่ะ
ค่ะ
ไม่แห้งหรอก
ต้องต้องใช้สารหล่อลื่นสักนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว นี่นี่นี่เข้ากล้องดูแป๊บนึงคนนี้ นี่นะอย่างนี้นะ
ค่ะ
อ่ะพี่เคนสองร้อยครับมาให้ก่อน
มา
เขาลงทุนเท่าไหร่เนี่ยจ่ายสองร้อย
สองร้อยครับสองร้อยครับ
เนาะ เอ้
จ่าย
ย
ป๋าเขาลงทุนเท่าไหร่
นี่เหรอ
เขาเราไม่มีเคนกินเนี่ยจ่าย
นี่เหรอ
สองร้อย
ยี่สิบเป็นยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบก็ยังดี เอาลอตเตอรี่ก็ได้เออ
จะสองร้อยจะสองร้อย สองร้อยจะสองร้อย
นี่ค่า
ขอบคุณค่ะ
นี่ในกล้องสองร้อยนะครับ
เอาซื้อแล้วกินแล้วนะ
สองร้อย
นี่ในกล้องนะ
นอกกล้องสองพันอะ
นะคะ
ค่านอกกล้องสองพันอ่าค่าหอย
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เที่ยงคืนยังไม่นอนทำอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ยผมนั่งอยู่ในห้องฟังไม่ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะค่ะ
อ้อยอ้อยแบ่งกันร้อยหนึ่งโอ๊ยปิดแล้ว
ฮะ
หอยน้องอ้อยนุ่มมากเลยอ่ะ
โอเคอาชิมค่ะชิม
หอยน้องอ้อยนุ่ม
เดี๋ยว
ชิมไหมชิมดูครับเดี๋ยวให้น้อย
มากเลย
อ่ะ
ตักน้องอ้อยเมื่อกี้ผมขอร้อยหนึ่งนะ พี่เคน
ครับโอ้
ขอร้อยหนึ่งนะเมื่อกี้นะ
ค่าสถานที่ใช่ไหม
ค่าเออเออใช่ พูดถูกต้องเลยคือมัน
คิดถึง
คือมาขายของมันก็ต้องเสียค่าที่ท่าทางบ้างนะ
ได้ได้
ไม่จะมาขาย
ไก่สลาบเล่ก็เลย
จะมาขายเฉยๆแล้วไปจ่ายค่าที่นี่ไม่ได้นะ
พี่เคนมาก่อน
เดี๋ยวไม่นานนะพรุ่งนี้ผมได้ชะโดได้อะไรเดี๋ยวมา
นี่ครับบรรยากาศ
ย่าง ย่างให้กิน
นะที่สวนครัวลุงเด่น
ผมมาแป๊บเดียวแต่ว่าเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวทักหา
นะ ครับก็ก็จะ
ครับได้ได้
กินกันไปคุยกันไปครับนี่
เดี๋ยวให้เราชิมดูก่อน
อืม
ผมเอาไอ้
ค่ะให้
ชะโดที่
เห็นอยู่ผมนั่งดูคลิปอยู่ที่
ล่าสดๆอ่ะ
ผมนั่งดูที่บ่อทรายอยู่
น้อง น้องยีน้องยีลองชิมดูสิครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจ่ายเงินน้องเขาดิสองร้อยเดี๋ยวเขาจะบอกว่าอร่อยเขาเป็นนางแบบนะ
ควัน
กินกินเฉยๆเขาบอกไม่อร่อยนะ
ขอยัง
น้องยืนยืนน้องยืนยืนยืนกันแหละเออ
ก่อไฟแล้วก็เอาชะโดขึ้นสูงๆย่างลมควัน
เห็นครับ
มันจะหอมครับ
หม้อสิจมสิจมพวกเลยแล้วก็
จ้า
ร้อนนะคะร้อน
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนนะคะร้อนบอกไม่ทันบอกช้าไป
โอ้ ไป
ร้อน
บอกช้าไป
โอ้ เอาเอา ไม่ยังไงล่ะ
ไอ้เช็ดเขาจะไม่เป่า
ปากมันเลอะ
ครับ
เดี๋ยวให้
ปากมันเลอะ
น้องนี่เป็นอู้เหนือได้ตัวนะ
ล้ำก็ครับ
นั่น
คนเหนือเขาห้องว่าอันคนขาวเนี่ยกินล้ำคนดำเนี่ยกินหม่วนแต่คนอ้วนเนี่ยต้องหม่วนต้องล้ำนะครับ
เอาแล้ว โอ้ยคมระบวยคารม
โอ้ย
จะได้ล้ำกว่าครับ
คารมระบวย
ลำเจ้า
ล้ำอยู่เนาะอ๋อนี่ครับ
จับอ่ะ
กวาดกวาดกวาดเลยกวาดเลย
ปัดปัดปัดไอ้ไอ้คมละ
เป่าเป่ากันเป่ากัน เป่าให้ความโอ้
โอ้ โห
ย ตายแล้ว
อื้อหือ
อื้อหือเลยอ่ะ
ตั้งแต่ผมกินหอยมาไม่เคยอร่อยเท่านี้มาก่อนนะ ครับอยู่ครับครับ
ป๋าป๋าแน่ไปหน่อยสิ
ฮะ
ป๋าแน่หน่อยสิ
เอาเยอะเหรอ
เออ
โอ้ย
วันนี้พี่กินไอ้นี่มาด้วยนะ
กินอะไรอ่ะ
ลูกดกอ่ะ
อ๋อ
ตัวเดียวน่าจะไม่พอนะ
เออ
เป่ากันเป่ากันเป่ากันเป่าเป่าเป่าพี่ก่อนเป่าพี่ก่อน
เออ
เอาแล้ว
อืม
คุณคุณนั่นได้กินเนี่ย
เออสาวว่า โอ้ขับฟิตเลยอันนี้
เขาอ่ะ
ไปติดปาก
ไฟติดปาก
คุณปอกเอา
โอ้โห
เคนชิมค่ะพี่เคนชิม
เฮ้ย
พี่เคน
มา
ไหนจ่ายสองร้อยได้กินหรือยังมานี่มาชิมหน่อยเร็วๆมานี่ก่อน
ไปมาชิมกันครับ ชิมกัน
มานี่ก่อน
เออเลย
มาเร็ว
อ่า
เออ
ให้ให้น้องเขาหน่อยดิน้องอ้อยน้องอ้อยหน่อย
เออ
ฉันจะเป็นกำลังใจให้
อืม
เฮ้ย
มันร้อนมันร้อนมันยินมันร้อนมันร้อนมันร้อนเป่ากันเป่ากันเป่ากันเออ
เอ อ
ฮะ
เออ
ฮะ เอ
เอ
อ
คำใหญ่ด้วยนะ
อ
สองร้อยคำนี้สองร้อย
สองพันนะครับสองพันทีนี้สองพันครับ
แล้วการทวงแล้วเอา
สองพันครับ
ยังไม่ครบโยชิค่ะชิมหอย
ฮะ
อ่าจะชิมอะไรจะชิมไปเร็วเร็ว
เนี่ยคนหามาไปเร็วๆครับ
เร็วเร็ว
ครับผม
เนี่ยเนี่ย
ไปนะไปชิมไปชิม
ผมมาด้วยเหรอผมไม่ได้มางานนี้
ไปไปไปชิมชิมชิม
มันนุ่มนะ
ไม่รอดใครมางานนี้
อืม
นุ่มมากเลย แต่ต้มต้มถ้าจะนาน
ไม่ต้องเป่าครับโยชิไม่ต้องเป่าครับ
โยชิเขาหลังกล้องเขาหลังกล้องเขาไม่โชว์หรอก
เออ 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 แซ่บบ่
แซ่บแซ่บพี่ครับ
แซ่บเนาะแซ่บเนาะนี่ครับ
งูน้ำจิ้มแซ่บครับ
น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่โคกครับ
พระเอกของเราทำนะคะ
นี่ คือต้องเอาหงายออกงี้เนาะ
เจ้า
ของโรงเรียนควบนี่ไม่มีใครซื้อเลยเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอ้อยจะถ่ายให้ดูแบบ
ยังยังใช้ได้เลยแสดงว่าแป้งอร่อย
เต็มๆว่า ถ่ายถ่ายรูปหอยทอดท้ายท้ายคลิป
อ่าลองดูนะครับเนาะครับ
จะเป็นยังไง
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs>
จ้า พี่เขานี่ค่ะ
อืมไปเลย
นี่หลังจากที่งาน อ่าปาร์ตี้เล็กๆค่ะเอฟ
ครับ
ซี มาเที่ยวทางพี่นกพี่เคนก็เป็นพ่อครัววันนี้ก็มีนางมงนางแบบมาเป็นกำลังใจให้
อ่
ลุงเด่น
อื
า
ม <laughs> แน่
แล้วก็ทำกินกันไปเรื่อยๆลุงเด่นก็เตรียมจะทำต้มแซ่บอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายย้อนแสงเหมือนเดิมไหมน่ะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บต้มแซ่บ <laughs> ตั้งแต่ครูเตือนท่านอาจารย์เตือนแล้ว
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์บอกขาดย้อนแสง
ถ้าอาจารย์เพราะน้องอ้อยถ่ายเขาหาสปอตไลท์อย่างเดียวเลย
นึกเสีย ของ
หน้าโรงเรียนนี่ดำปึ๊ดเลย
อืมไม่ได้
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เสียเรตติ้งนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
พระเอกไม่หล่อ
ใช่
สวยสวยพระเอกไม่เอาพระเอกไม่หล่อไม่ยอมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคืนนี้น้องอ้อยต้องสานเพลงนะ
คะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจัดมินิมินิ
มินิคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเบาๆอันนี้
มินิคอนเสิร์ตอืม
ใช่
เป็นการทดสอบนี่อยู่
อืม
เดี๋ยว
พี่แน่กำลังเตรียมเครื่องค่ะเดินหาแสง
เดินหาแสงก่อน
หามุมก่อนหา
เ
<laughs> เดินหาแสง
มุมก่อน
ดินหามุมหน่อยเดินหามุมก่อน
ค่ะ ทางนี้ก็ อืม
เดินหามุมให้น้องหน่อย
ต้มอะไรนะนี่ต้มอะไรนะ
อันนี้อันนี้ต้มอะไรคะลุงเด่น
อันนี้ซุปหางวัวครับ
ซุปหาง
อืม
ดูวัวตัว
วัว
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าหางหายไปครึ่งนึงแล้วใช่ไหมคะ
ตัวนี้ไหม อ๋อฮะ
ลูกคุณแน่กินไปแล้วครับนั่นน่ะนั่น
อร่อยอร่อยไม่ไม่มันอร่อยครับ
กระดงกระดง
น่ะนั่นน่ะ
นี่
พริกกันแท้หมดเลยนะ
คาตาเลยคา
นี่แหละ
ของอร่อย
ตา
คาตาเลยอ๋อ
นี่นี่อาชมชิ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 มเบิ่งนี่ชิมแบบนี้นี่น้ำพริกข่า
อือหือ อาชิมชิม อืมพี่อันเนี่ยชิมน้ำพริกค่ะ
มันจะกินข้าวเนี่ย
โอ
อืมดูใกล้ๆน้ำ
พี่เคนไม่ย้อมเลี้ยงอ่ะพี่เคนเลี้ยงแต่สาวไม่ยอมเลี้ยงไม่เลี้ยงนงเลี้ยงน้องเลยอ่ะ
อื ม
น้ำพริกขาครับดู
น้ำพริกค่ะ
นี่
นี่เต็มเต็มเลยอ่ะ
อืม
โอ้โอ้โจโจโคโคโมโม
อ
อืมื
ม
ยอด
ค่ะอันนี้เราก็จะ
อร่อยครับกับบรรยากาศสวนคนโรงเรียนนะ
ครัวลุงเด่น
เดี๋ยวสี่พัน
ค่ะบรรยากาศดีมาก
sub สี่พัน sub มีปาร์ตี้ใหญ่อีกแล้ว
ค่ะ
พรุ่งนี้สี่พัน
รอบนี้หมู
หมู
หนึ่งตัว
หาย
หายเงียบ
หายเงียบเลยเงียบเลย
เงียบเลย
ค่ะค่ะเดี๋ยวทางนี้ลุงเด่นก็จะแต่อ๋อเดี๋ยว
เอาเอาใหม่ก็ได้รอบนี้หมูหนึ่งตัว
<laughs> นี่ยกมือละ
ที่แมคโครร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอง
ค่ะอืม
หมูหมูเล็ก
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆ
ก็มิตรภาพดีนะครับใครที่ชอบน้อยก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้อยด้วยนะ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากดูคลิปนี้เต็มๆว่าต้มอะไร หางวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลาแซลมอนมีนางเอกสาวมา
อ่า ครับ ครับ จ้า
ก็ดูที่คลิปลุงเด่นได้เต็มๆได้ที่ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวค่ะทางนี้ก็จะกินไปยาวๆ
จ้า พาเที่ยว จ้า
ค่ะ
น้อยเขาจะทำแซลมอน
ค่ะค่ะยังไงก็น้องอ้อยก็ขอขอบคุณนะคะวันนี้น้องอ้อยเก็บตกจาก สวนครัวลุงเด่นค่ะวันนี้ก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ว่าทุกคนให้ความสนับสนุนแบบให้กำลังใจน้องอ้อยแนะนำน้องอ้อยให้ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะน้องอ้อยก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนค่ะที่ว่าให้คำแนะนำก็ขอบคุณ
น้อยอย่าลืมนะสี่พันนะ
สี่พันแต่พอนี้สี่พันแล้วเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้ก็
พี่
ขอบคุณค่ะค่ะก็ขอขอบคุณถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ติดตามน้องอ้อยได้นะคะขอบคุณ
สี่พันนะ วันนี้สามพันห้าแล้ว จ้า
พี่เคนพี่อันแน่ลุงเด่นแล้วก็กุ๊ดลักรีสอร์ทจากพี่นกพี่อู๊ดแล้วก็นางแบบของเราแล้วก็โยชิด้วยนะคะบ่อตกปลาโยชิค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊าย
ครับติดตามนะ
กดไลค์
บาย
ครับหอยใหญ่ใส่
ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะ
ค่ะ
โคก
ครับ
หอยใหญ่ใส่โคก
หอย จ้า
น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อยพลอยใจเซ็ง
อ๋ออ๋อไม่ใช่
พี่เคยพูดเลยที่
พูดเลยครับ
แล้วก็พูดเลย
พูดอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
รู้สึกพอเห็นกล้องนี้มันจะนิ่งเป็นพิเศษ
เขินไง
น้องอ้อยน้องอ้อยโอ้โหน้องอ้อย น้องอ้อยนั่งกับใครนะ
นั่งกับ
คนนู้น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 
น้อง น้องยีนค่ะน้องยีน
อ๋อ
เป็น น้องยีนเป็นอะไร
อีกคนนี่
เป็นคนสวย
คนสวย
ถ้าเกิดน้องไม่ใช่คนก็คือนางฟ้า
โอ้
โอ้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา
เอาละ
แน่แน่
โดนใจโดนใจ
โดนใจให้เป็น
เอาอะไรใครสปอร์ต
โอ้ยอยากกินว่ะ
ใครสปอร์ตกว่าใครทีนี้
อ่าใคร
ใครสปอร์ตกว่าใคร
เออน้องสปอร์ตมากเลยเดี๋ยวไม่กล้า
วันนี้เพจน้องอ้อยมาเที่ยวสวนครัวลุงเด่นนะครับเดี๋ยวรอคลิปเต็มๆนะแต่คงตัวเพจไอ้คลิปจริงคงจะลงก่อน ข้อเพจคลิปจริงลงพรุ่งนี้แล้ว
ครับ
เพจคงจะลงเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> เป็นบรรยากาศอ่าโยชิพานางแบบสาวนะนะ
เอาล่ะมาหาผมอีกแล้ว
แล้วมีแฟนคลับมา
เนี่ย อ่าแล้วก็มี เอฟ ซี นะ เอฟ ซี
นี่เราไปเยี่ยมเยียนมาที่พะเยา
อ่าครับครับกูดลักรีสอร์ท
พุทธรีสอร์ท
ลงเจ้าของโรงแรมกูดลักรีสอร์ทที่จังหวัดพะเยามาเที่ยวหานะครับ
พะเยาครับร้านพะเยา
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ถ้าถ้าใครไปบอกว่าใช้ชื่อลุงเด่นนะครับบอกว่าลุงเด่นแนะนำมาหรือว่าติดตามลุงเด่นนะครับมีส่วนลดพิเศษให้
นะ
ครับ
ครับ
นะครับผมจากห้าร้อยได้เป็นแปดร้อยโอ้ไม่ใช่
พิเศษยังไงนะลุงเด่น
จากสามร้อยห้าสิบเป็นแปดร้อย
นะครับผมนี่มีราคาพิเศษให้จริงๆนะผมบอกว่าติดตามจาก
อ่า เห็นไหม
ครัวบ้านทุ่งจากลุงเด่นนะครับ
อ่า พระเอกดู
เขาไม่ได้รีบไม่ใช่
พระเอกไปหน่อยพระเอกหน่อย
นี่พระเอกหน่อย
อ่า
พระเอกหน่อยว่าไง
พระเอก
อ่ากี้อะไรนะอะไรนางฟ้า
เซอร์เซอร์
นาง
อ่ากี้อะไรนางฟ้า
เธอคือนางฟ้าที่เดินบนดิน
ถ้าไม่ใช่คนก็เป็นนางฟ้าแล้ว นะ
อย่างเราจะมีสิทธิ์มากมาย
ไปอยู่กับพิกกี้ได้เลย พิกกี้ได้อย่างนี้เลย
หน้าตาไม่ใจไม่โดนใจคนอย่างเธอ
อ้าว
เอ้ย
พี่
น้อยพี่ขอคลิปนี้แทนนะ
เออเอาได้มามา
พี่เคนคือนางฟ้านะถ้าอยู่ใกล้ๆพี่นางเอกเลยแหละ
เดี๋ยว
เออ
คมกว่าคมกว่าใช่เลยอันนี้อันนี้คนจริงนี่ของแท้อันนี้แท้ อันนี้ตัวเป็นเป็น
อันนี้อันรัวรัวรัว
อันนี้ on tour ใช่ไหม
อันรัว
รัวแต่ลิ้นรัว
ลิ้นเนี่ยรัว
เออนี่ของแท้ของแท้ตรงนี้
เออเฮ้ยว่ะ
เมายังพี่เคนเมายัง
เมาแล้วไงก็คุยกันขำๆ
เออ
เอาครับ
พี่เคนท่าเนี่ยบอกเฮ้ยหน่อเนี่ยรู้ไหมเกือบ
อากาศมันก็เย็นนะแม่
เออ
ใจมันก็เย็น
บรรยากาศมันน่า
มันก็อบอุ่นนะแล้วแบบต้องต้องการความอบอุ่น
อืม น่า
เอามาอีกแก้วดิอันนั้นอ่ะ
ใช่
ไอ้ลูกดกกันเหรอ
ลูกดกลูกดก
ลูกดอกลูกดอกลูกดอก
อ่ะให้แน่กินคนเดียวแหละ
ไม่ได้อะต้องพี่เคนนี่แหละตีสามเมื่อคืนอยู่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
พี่ดาวก็กินเบียร์นี่กินด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
เอาเหรอ
ไม่ผมเข้าห้องก่อนโอ้
ไม่วงวงเลิกตอนนั้นห้าทุ่มครึ่งเนาะเมื่อคืน
ใช่
อ่า
พี่เคนอยู่ตีสามอะทำอะไรไม่รู้
ถึงตีสามได้ไงอ่ะวงเลิกห้าทุ่มครึ่ง
บรรยากาศสวนครัวลุงเด่นนะน้องอ้อยก็มาเที่ยวสวนครัวลุงเด่น
นี่เจ้าของเพจไม่พูดเลย
อ่ะ
น้องอ้อยน้องอ้อยจริงไหม
วันนี้เราจะมาฉลอง สามพันเจ็ดแปดร้อยห้าสิบ กว่าซับแล้ว
อะไรวะสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่แล้ว
จะว่า สามพันเจ็ด ก็จะเป็น สามพันแปด แล้วไง
เลยสี่พันไปเลย
ให้มันสี่พันไปเลย
น้องอ้อฉลองสี่พัน
ครับ
อ่า
คืนนี้ไม่เกินเที่ยงคืน
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
ใช่ปักตะไคร้รอเลยครับไม่ใช่
อ้าวไปตะไคร้
อ้าว
ใครอ่ะอ้าวพี่ ลงมาเลยฝนจะได้มา
อ่ะ
ปากแล้ว
ปักปักกลับด้านปักกลับด้านปักกลับด้าน
แล้วฝนจะเทลงมานะ
หิมะตก
เออ เออนี่แหละครับ
อะไรวะ
เป็นบรรยากาศของการมา
ครับหยอกเล่นเก่า
ต้อนรับปลาเคนนะ
ครับหยอกเล่นกันไปหยอกกัน
ที่มาที่สวนครัวลุงเด่นก็
ครับ
รอติดตามคลิปเต็มๆในช่องน้องอ้อยนะครับเป็นในเพจนะครับใครชอบเพจก็
อาหารนะพระเอกหันได้ไหม
กดไลค์กดแชร์นะครับคนนี้คนนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักดีนะ
ให้ผมยาว
ผมไม่ใช่ป่าดันอะ
เฮ้ยถ้าลุงเด่นโอ้ลุงเด่นต้องป่าดัน
อ๋ออันผมมาป่าดันอันนี้ป่าเด้า
ดันได้ดันดี
อะไรหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ยังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาเอาเอา
อย่าอย่าเรื่องจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากัน
บ้านละ
โอ้ยโทษโทษอ้าว
อันนี้อะไร
กินได้เหรอ
ลูกดกลูกดก
ลูกดกลูกดก
ที่ซูมเลยนะ ลุงลุงเด่นเหมือนมาก
เออได้อะได้อะ
คือมันเป็นธรรมชาติไง
ว่าซื้ออะไรมาให้กินไม่รู้บอกว่าเอ่อจากชายแดนพม่าใช่ไหมติดชายแดนของที่แม่ฮ่องสอนที่ติดกับพม่าเนี่ย
อ่า อ่า
บอกว่าคุณลุงอายุแปดสิบกว่าใช่ไหม
อ่า
กินปั๊บเนี่ยมีลูก เท่าไหร่อายุแปดสิบเท่าไหร่
แปดสิบสี่มีลูกคนหนึ่งอืม
ยังมีลูกอีก
แล้วตามตามไปมาแล้วเจอ
กินแล้วกิน
คนหลวงบ้านบอกว่าไงนะ
ไม่ถ้ากินแล้วมันจะอย่างเงี้ย เวลาเราเดิน
และแน่กินแล้วเป็นอย่างนี้เปล่าล่ะ
ได้ได้ โอ้โหไม่
หนักกว่านี้พี่เคนมันนั่นแหละ
ไม่จริงไม่จริง
ขับรถอยู่อย่างเงี้ย
เวอร์แล้ว
นี่ฟ้าเจ็ดสู้ไม่ได้อ่ะ
ตามไม่ทันเลยอ่ะ คนมีการขยิงเนี่ย
พอแล้ว เดี๋ยวงวดหน้าน้องอาจจะไม่มานะเห็นพวกเราเนี่ยเห็นป่ะ
อธิบายน้องอธิบาย
เดี๋ยวงวดหน้าจะกล้ามาไหมครับ
คิดดูก่อนค่ะคิด
มา
อ่า
มาอยู่มาอยู่
มาโยมาโยนะเดี๋ยว
สนุกสนานกันนะครับก็เป็น
ครับ
หยอกเล่นกันไปหยอกเย้ากันไปครับ
เป็นหยอกเล่นหยอกเล่นกันไปเฉยๆนะครับ
เออ ครับ เหมือนมันจะเอาจริงนะเนี่ย
ผู้เล่นเฉยๆนะครับ
ครับ
เล่นเล่นเล่น
ก็ ขอบคุณน้องอ้อยขอบคุณพี่เคนขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่มาเที่ยวหากันนะครับขอบคุณกุ๊กลักรีสอร์ทมาเที่ยวหาเนาะ
ครับ ครับ
เออคุณรักรีสอร์ทพะเยานะครับใครพะเยาอย่าลืมนะครับคุณรักรีสอร์ท
ครับ ไปแล้วนะครับนะ ถ้าอยู่นะลุงเด่นจะไม่หยุดเลย
กดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยด้วย
อ่าสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
ครับ อ้าวตอนตอนก่อนกลับนะ เอาไปแก้วเอาไปแก้วหนึ่งมา
ฮะ
เอาไปแก้วหนึ่งมา
ไม่รู้ไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ไม่เอา